Morning
Go to see Mont Fuji.
วันที่สามของทริปญี่ปุ่นนะคะ
Yeah, ไปดูฟูจิซัน
วันนี้เราจะไปเมืองคาวากุชิโก แล้วก็อากาศดีด้วยมองเห็นฟู จิซังเหรอ
Il fait beau aujourd'hui. Oui.
ใช่ ตื่นเต้นจัง สาธุไหม
C'est parti.
C'est parti.
Prendre le bus. Do Fuji, c'est caché maintenant.
คุณดูเราฟูจิ
Ouais. Ouais.
สวยไหม
Il y a la neige un peu. Peut-être après le tunnel, là, on va voir mieux.
มันบ้านหลังลิโด
Je suis où?
จริงเหรอ
On va à Lawson.
เราจะไปถ่ายรูปจุดยอดฮิตที่ลอสัน
Le Mont Fuji, Lawson.
ใช่ที่เห็นภูเขาไฟฟูจิข้างหลัง ด้วย
C'est là. Ah, tu prends des sous au Japon.
Oui, for machine dans seven eleven
<laughs>
à Kawaguchiko. Which one? ตอนนี้เรากำลังจะไปไหน
My Fuji,
ไป
by
ไม่ใช่
Kashi Kashi Téléphérique.
เรากำลังจะไปยอดเขาอันหนึ่งนะคะ นั่งกระเช้าขึ้นไป แล้วเราก็จะเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิ
Il y a un téléphérique. Ça s'appelle Kashi Kashi.
ใช่ กาชิกาชิกระเช้าขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เมฆยังไม่มาหวังว่าจะยังไม่มา
Mille yens.
อะไรวะ
Let's go.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้เป็นทะเลสาบคาวาคุชิโก
Thank you. Hello.
Le lac Kawaguchi.
คาวากุชิ
Mimi. Ils ont dit il y a un ours dans Poisson Nutella.
ฟังจะ
Chocolat.
อร่อยไหมหิวข้าวเหรอ
Ouais.
What's the view in front of us?
Le mont Fuji. Waouh.
Happy?
Ouais. On est beau.
ถ่ายรูปกับมงฟูชิ <laughs> คุณน่ะโบเตโบ อืม นี่นะคะ สองพันเยน
Quatre.
อืม ว้าว
Waouh. วันนี้มีหมี
ฮะ
มีหมี
มีหมีด้วยเหรอทีโบ
ไม่รู้
ไหน ทีโบบอกว่าที่นี่มีหมีด้วยอ่ะ เขาบอกให้ระวัง
Ils ont vu un ours et ils disent attention s'ils descendent à pied.
อ่ะ หมีชื่ออะไร
หมีดำ
ชื่อไอ้ดำเหรอ
ตัวไม่รู้
ชื่อไม่รู้
เป็นหมีดำ
ทำไมชื่อเหมือนคนไทยจังเลยวะ
Ours noir.
<laughs>
หมีหมีชื่อฟูจิ
อ๋อหมีชื่อฟูจิ
ใช่
เป็นหมีญี่ปุ่นใช่ไหม
หมีญี่ปุ่น
หมีญี่ปุ่นชื่อฟูจิ เขาบอกให้ระวัง
Black Bear.
<laughs> เขียนอะไรคะ อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้จะเอากลับไปที่บ้าน ไปห้อยที่ต้นไม้ที่บ้าน
Tu écris aussi?
No.
Écris aussi.
Non, je ne fais pas. Encore la montagne et forêt.
Même au Japon.
Au Japon aussi. <laughs> Un gros samouraï. Oh. เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง On va descendre.
Allez, on continue.
Bye bye Fuji-san.
Bye bye.
From here.
Oui, on va voir.
Oh, that would suck. Oh, we have like stuff to hold on to.
รักทำอะไร
Attends le bus.
บาย
ไปทะเลสาบ
บายดู
อันนี้บัสที่เรานั่งมาจากที่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาลงที่จุดนี้เป็น terminal ปลายทาง
Terminal. Le parc Oishi.
แล้วก็มีฟูจิซัง
C'est ça.
โอ้คนเยอะมากเลยนะที่เนี่ย เขาบอก this restaurant ทีโบอร่อย
Mais
ไม่หิวข้าว
il faut payer le bus avec la carte Suica au Japon.
ซุยกะเออใช่ต้องจ่ายด้วยบัตรซุยกะ
Faut mettre des sous dessus et après,
อืม
tout payer.
แต่ก็มีอังกอร์ละ
Plus beaucoup, je pense.
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันฟูจิซังดอกไม้สวยมาก
Ah,
เนาะ
Đây này, hoa trong này này. Đây này, hoa trong này này.
Vâng.
Đấy, thích chụp hoa thì đứng vào vòng hoa. Mình đi ra phía.
ที่รักอันนี้ไงลาเวนเดอร์
ah, lavender แต่
แต่ไม่มีดอกไม้
ไม่ ไม่มีสีม่วง
ไม่มีสีม่วงเลยอ่ะ
ลาเวนเดอร์สีเขียว
อืม
À,
มันประมาณ juillet août ปะ
à Toulouse, à Toulouse, c'est déjà poussé.
ใช่ปะ juillet août เนาะฤดูร้อนมันก็จะออกดอก
Juillet. Ouais. Oh, à Valenciennes, c'est juillet.
อืม เอฟูจิซัง avec le lac
Ok. Il y a des fleurs.
อืม
ไปดูลาเวนเดอร์สีม่วง
มีลาเวนเดอร์นิดหน่อยใช่ไหมตรงนู้น ฟิล C'est ça?
C'est Naruto.
นารูโตะฟูจิอยู่ไหนที่รัก
Là.
<laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่
Hmm. นะ Payer.
ซุย กะ
Payer avec Suica. ไปไหน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนภูเขาอันนี้ สีเขียวๆเนี่ย
อยู่นี่
นี่ จะเห็นเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรศาลาศาลเจ้าไม่รู้ There's a car.
เดินประมาณ ยี่สิบนาที ใช่ไหมบาง minute marché
vingt minutes.
บาง minute marché
Bah maintenant, même quinze minutes.
ฟูจิ มีอาหารด้วย แอปเปิลฟูจิ
没有，那富士就是这样，没错了。
แอปเปิลฟูจิ โอ้สีก็โอ้เซมเบอร์เชมีต้นไม้สีแดงด้วย สีแดง
Quoi, c'est bon?
สวย
Ah oui,
อืม
là, là.
โทริอี <laughs> ใหญ่มาก
Le petit, hein.
ไปไปอยู่ไหน
Fatigué.
<sighs>
เจ็บขา
เหนื่อยไหม Almost there. แต่ไม่มีภูเขาไฟฟูจิละ
On doit attendre jusqu'à temps qu'il arrive.
ใครอะ Welcome to Fuji
Euh, en deux mille treize, le mont Fuji, c'est devenu à l'UNESCO.
UNESCO
Ouais. Et ouais, ouais,
ปกติแล้วฟูจิซังจะอยู่ ตรงนี้
ils ont fait le parc, je pense.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุด viewpoint
Mieux.
คนเยอะอะ
Normalement, Fuji, c'est là.
อยู่ไหน
Mais on voit plus. <laughs>
ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปข้าง ล่าง
Joli parc.
ใช่
Il y a des ours.
ไปขึ้นรถไฟนะคะ จะกลับไปที่สถานีรถบัส แล้วก็จะกลับไปโตเกียว
Let's go.
Let's go.
นารูโตะ กลับบ้าน
Va attendre l'autre. À bientôt, Kawaguchiko.
กลับแล้วไปโตเกียวกับโรงแรม
Ouais, Tokyo.
นั่งรถประมาณสองชั่วโมงใช่ไหม
Oui, deux heures.
รถบัส สองชั่วโมง ตอนนี้ก็ฝนไม่ตก ฟ้าก็เมฆไม่ค่อยเยอะ แต่ว่า ก็
J'ai vu le mont Fuji.
<laughs> เห็นมงฟูจินิดหน่อย ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับนะคะ เดี๋ยวรถบัสของเราก็จะมารับละ อ๋อ
Bye bye Fuji.
อ่า โอ้
On voit le sommet.
บายบาย